검수사격 시험은 생산 장비되고 있는 전술 유도탄들을 선택적으로 검열하고 무기체계의 정확 성을 검증 하기 위한 데 목적을 도 진행됐 습니다.
สถานีโทรทัศน์ KCNA กระบอกเสียงของทางการเกาหลีเหนือไม่รอช้าที่จะนำเสนอข่าวและภาพโฉมหน้าของขีปนาวุธนำวิถีเชิงยุทธวิธีที่ยิงทดสอบครั้งล่าสุดสู่สายตาชาวโลก ขีปนาวุธถูกยิงมาจากด้านตะวันออกของสนามบินในกรุงเปียงยางไปตกในฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลี สื่อทางการเกาหลีเหนือรายงานว่าขีปนาวุธพุ่งชนเป้าหมายบนเกาะในทะเลเกาหลีตะวันออกได้อย่างแม่นยำโดยการทดสอบครั้งนี้เป็นการประเมินความแม่นยำและประสิทธิภาพของขีปนาวุธนำวิถีที่กำลังพัฒนา ขณะที่กองทัพเกาหลีใต้เปิดเผยว่าขีปนาวุธตกลงในบริเวณน่านน้ำทางฝั่งตะวันออกของเกาหลีเหนือ โดยขีปนาวุธทั้งสองลูกมีพิสัยทำการประมาณ 380 กิโลเมตรที่ระดับความสูง 42 กิโลเมตร การทดสอบขีปนาวุธเป็นประจำทุกสัปดาห์นับตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมเป็นต้นมาทำให้เกาหลีเหนือได้รับความสนใจบนเวทีโลกมากขึ้น เนื่องจากตามปกติเกาหลีเหนือมักจะยิงทดสอบขีปนาวุธในช่วงที่มีเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองภายในประเทศ แต่ความถี่ของการทดสอบขีปนาวุธในเดือนแรกของปีถือเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติไปจากเดิม ย้อนกลับไปเมื่อปีที่ผ่านมาเกาหลีเหนือจัดการทดสอบเฉพาะขีปนาวุธพิสัยใกล้ทั้งหมด 5 ครั้ง การทดสอบเหล่านี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาขีดความสามารถและเสริมเขี้ยวเล็บทางการทหาร ขณะเดียวกันท่าทีของเกาหลีเหนือยิ่งทำให้การกลับสู่โต๊ะเจรจากับสหรัฐเป็นไปได้ยากมากขึ้น
당과 국가의 사업 방향에 대하여 를 하 셨습 니다.
ถอดนัยยะระหว่างบรรทัดจากสุนทรพจน์ต้อนรับปีใหม่ของคิมจองอึนสะท้อนให้เห็นทิศทางของเกาหลีเหนือในปีนี้ได้เป็นอย่างดีโดยผู้นำเกาหลีเหนือให้ความสำคัญกับการพัฒนาอาวุธและการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ หลังจากเผชิญปัญหาขาดแคลนอาหารและเศรษฐกิจตกต่ำจากการใช้มาตรการรับมือกับโควิด -19 ขณะที่การยิงขีปนาวุธเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่าเกาหลีเหนือให้ความสำคัญกับการป้องกันประเทศด้วยเช่นกัน เมื่อวันพุธที่ผ่านมาสื่อทางการเกาหลีเหนือรายงานว่าคิมจองอึนนั่งเก้าอี้ประธานการประชุมคณะกรรมการกรมการเมืองของพรรคแรงงานเกาหลีเหนือ โดยที่ประชุมขู่ยกระดับการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศเพื่อป้องกันภัยจากสหรัฐ หลังจากพฤติกรรมก้าวร้าวของสหรัฐมาถึงจุดที่เป็นอันตราย นอกจากนี้ยังเตรียมกลับมาทำกิจกรรมที่ถูกระงับไว้ชั่วคราวทั้งหมด ส่งสัญญาณถึงการเริ่มต้นทำการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธข้ามทวีป โดยเกาหลีเหนือได้ระงับโครงการดังกล่าวเอาไว้ตั้งแต่ปี 2018 หลังจากการประชุมสุดยอดครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างคิมจองอึนกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่สิงคโปร์ ท่าทีของเกาหลีเหนือย่อมส่งแรงกระเพื่อมต่อการประกาศยุติสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการ หลังจากประธานาธิบดีเกาหลีใต้พยายามผลักดันอย่างหนักเพื่อสร้างผลงานก่อนลงจากตำแหน่ง
การทำ Peace Treaty หรือสนธิสัญญาสันติภาพกับเกาหลีเหนือเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าปัญหาบนคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยมันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เท่านั้นนะครับข้อตกลงสงบศึกที่ทำกันณสิ้นสงครามเกาหลีปี 1953 เนี่ยมันเป็นการเซ็นกันระหว่าง3ฝ่ายนะครับฝ่ายหนึ่งคือสหรัฐอเมริกาในนามของสหประชาชาติและโลกเสรีนะครับฝ่ายที่2คือเกาหลีเหนือฝ่ายที่3คือจีนดังนั้นถ้าจะทำข้อตกลงสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยนะครับมันต้องเอาตัวแสดงใหญ่ๆเนี่ยนะฮะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยนะครับเข้ามานะครับเจรจาให้ได้ผลประโยชน์ ตรงตัวร่วมกันนะดังนั้นเนี่ยการเจรจาเหล่านี้มันจะต้องใช้เวลานะครับคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นภายในกี่เดือนแน่นอนนะมันจะต้องใช้เวลาเป็นปีแหละนะครับเพราะว่าคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยถ้าจะยุติสภาวะสงครามเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้แม้ว่าบางครั้งเขาเกาหลีเหนือรู้นะว่าจีนรำคาญแต่ว่าเกาหลีเหนือเองนะก็ รู้ดีว่า ตนเนี่ยสามารถทำตัวเป็นเด็กดื้อต่อไปได้อย่างไรก็แล้วแต่จีนแม้จะเบื่อตนขนาดไหนจีนก็จะไม่ถึงขั้นตัดญาติขาดมิตรกับเกาหลีเหนือเพราะการตัดญาติขาดมิตรกับเกาหลีเหนือหรือการปล่อยให้เกาหลีเหนือมันเกิดความโอลหม่านหรือเกิดการล่มสลายเนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่การที่เกาหลีใต้หรือสหรัฐอเมริกาอาจจะใช้ปฏิบัติการทางทหารอะไรบางอย่างนะฮะโดยเหตุผลเพื่อมนุษยธรรมอะไรก็แล้วแต่ในการผนวกคาบสมุทรเกาหลีให้เป็นหนึ่งเดียวมันจะกลายเป็นสภาวะที่เรียกว่าใต้กลืนเหนือใต้กลืนเหนือเนี่ยมันจะทำให้คาบสมุทรเกาหลีกลายเป็นคาบสมุทรที่ถูกปกครองโดยรัฐบาลที่กรุงโซลซึ่งเป็นรัฐบาลที่มีความสำคัญด้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกามายาวนานอันนี้ไม่ใช่ scenario ที่จีนอยากจะเห็นแน่ๆดังนั้นในเมื่อเกาหลีเหนือรู้เช่นนี้นะว่าจีนไม่อยากจะเห็น scenario ดังกล่าวเกาหลีเหนือเนี่ยมั่นใจมากว่าตัวเองสามารถใช้วิธีการนะครับแบบเด็กดื้อแบบนี้แหละนะครับทดสอบขีปนาวุธนะสร้างความปั่นป่วนแบบนี้ไปได้เรื่อยๆยังไงยังไงจีนก็ไม่มีวันตัดญาติขาดมิตรเพราะอย่างไรก็แล้วแต่เกาหลีเหนือคือป้อมปราการของแผ่นดินจีนนะเพื่อไม่ให้สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอย่างเกาหลีใต้เนี่ยเข้ามาประชิดแผ่นดินจีนได้อันนี้มันเป็นเหตุผลทางภูมิรัฐศาสตร์ที่จีนเองก็รู้สึกว่าไม่สามารถตัดญาติขาดมิตรเกาหลีเหนือได้ครับ
ยิ่งเกาหลีเหนือเพิ่มความถี่ในการยิงขีปนาวุธมากเท่าไหร่ โอกาสในการกลับสู่โต๊ะเจรจายิ่งมีน้อยลงเท่านั้น ขณะที่ความหวังและความฝันในการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลีของผู้นำเกาหลีใต้ก็ริบหรี่ลงไปด้วยเช่นกัน